สวัสดีครับทุกคน อ่าวันนี้ผมพามาดู โตโยต้า ยาริส นะครับสิบล้อวิ่งนะครับ เสียง มาแล้วเนี่ยครับ โหเสียงเป็นไงครับเนี่ยครับติดถนนเป็นเงี้ยครับ อ่ะ มาครับผมพามาดู โตโยต้า ยาริส นะทุกคน ขออภัยเสียงด้วยนะครับมันติดถนนมันมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆทุกคน อ่า โตโยต้า ยาริส เกียร์ธรรมดาและเกียร์ เอ็ม ที นะทุกคนปีจดปีสองพันแปดนะครับทุกคน เครื่องยนต์เดิมไม่เคยติดแก๊สนะครับทุกคน ไม่เคยติดตั้งแก๊สเลยหน้าท้ายเดิมไม่มีอุบัติเหตุหนักเบาไม่มีเดี๋ยวให้ดูหน้าท้ายเดิม อ่าภายในสวยแอร์เย็นหนาวทุกคนไฟฟ้าครบอ่ะไปดูห้องเครื่องก่อนเลยทุกคน เริ่มด้านหน้าเลยนะครับ ซอกเดิมครับน็อตไม่ขยับแล้วทุกคนเลยครับ น็อตไม่ขยับ ห้องเครื่องสวยทุกคน ผมล้างสปาขัดให้แล้วถ้าติดตามดูผมนะครับ น็อตไม่ขยับแล้วทุกคนนะครับ คานเดิมเลยทุกคน นะครับดูดูให้ให้ให้ดูแบบดูด้านในไปตามกันเลยนะครับทุกคน เดิมๆเลย เดิมก็ฝากระโปรงโตโยต้านะทุกคน นี่นะครับอันนี้ครับเดิมๆสวยๆเลยใสๆ โตโยต้าแล้วให้ดู ความนิ่มนะทุกอันไหนละมืออ่านี่ครับ กดนะครับจิกไว้มันจะเป็นนิ่มๆนะครับอ่า เนี่ยครับจากโรงงานนะครับจิกได้นิ่มๆเดิมๆเลยทุกคนอันนี้ละเอียดละเอียดเลยครับ อ่าไปดูด้านในกันทุกคน สีอ่าหลังคาหลังคาเงาสวยทุกคน ไม่มีซีดไม่มีด่างนะทุกคน สีผมขัดแล้วเก็บรอยอะไรให้หมดแล้วครับให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกบวกเลยทุกคน เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแผงประตูนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบสี่บานแบบลื่นๆเลยนะคนเหมือนใหม่เลยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดทั้งสี่บานเลยนะทุกคน มองข้างปรับไฟฟ้าครับ ภายในคอนโซลสวยทุกคนอ่ามันมียาริสมันจะมีไอ้นี่ครับช่องเก็บ กระเป๋าตังแว่นตาอะไรได้หมดทุกคนตอนนี้ยาริสมันเปิดได้นะทุกคนผมชอบตรงเนี้ยความกระจุ๋มกระจิ๋มเขาดี อ่าคอนโซลสวยทุกคน แผงประตูด้านข้างนะครับเบาะแน่นทุกคน ผ้าหลังคาไม่มีไม่มียันอักขระนะครับทุกคนผ้าหลังคาที่สวยไฟติดครบนะ ไฟติดครบทุกจุดเลยทุกคน นี่ครับ ไฟติดครบทุกจุดนะทั้งนอกทั้งในนะครับทุกคน เบาะแน่นที่สวยจะมีนิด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 หน่อยๆตรงตรงเนี้ยธรรมดาครับข้างคนขับก็มีมันเขาเรียกว่าภาษาผมเรียกเป็นขุยๆหน่อยนึงแต่ไม่ไม่แตกไม่ขาดอะไรทุกคนธรรมดาครับฝั่งคนขับ เป็นปกติรถมือสองธรรมชาติรถมือสองทุกคน อ่าด้านหลัง แผงประตูสวยทุกคนสมบูรณ์ครับไม่แตกไม่ขาดไม่เจาะเครื่องเสียงอะไรใดๆเบาะแน่นทุกคน สวยๆเลยครับ เบาะแน่น อ่า อ่าด้านหลังทุกคน ซอกเดิมนะทุกคนนะครับ เหรียญวงเหรียญบาทอยู่ครบเลยนะนี่ครับน็อตไม่ขยับ นะครับ ผมใช้มือ จับเนี่ยครับเหรียญบาทผมใช้มือรีวิวงี้ผมรู้สึกถนัดกว่าใช้ไม้นะทุกคนผมก็เลยใช้มือดีกว่าเลยไม่ได้ใช้ไม้ทุกคน ด้านหลังครับ อ่ามาดู ยางอะไหล่ อ่า มาจากโรงงานคู่ตัวเลยไม่เคยลงถนนเลยไม่เคยใช้งานเลยนะทุกคน ดอกนี่คือไม่เคยลงถนนเลยยางอะไหล่สวยๆเนี่ยครับไม่เคยติดแก๊สไม่มีเจาะอะไรใดๆทั้งสิ้นนะทุกคน ครับ ท้ายสวยๆเลยยางอะไหล่นี่แบบ ผมก็ไม่ค่อยได้เจอนะยางอะไหล่ไม่เคยลงถนนเลยนะครับ อ่า แผงประตูครับ นี่ครับเบาะ แน่นๆจะมีนิดนึงตรงเนี้ยนิดนึงครับถ้าอ่าผมยึดติดเอาไว้ให้มันมันจะมีตรงนี้หน่อยนึงเนี่ยตรงนี้หน่อยนึงนิดเดียวผมก็ภาพอ่ามาปิดไว้ให้สวยงามทุกคนแต่มันนิดเดียวจริงๆผมไม่อยากปล่อยไปมันมันดูไม่สบายตาผมเลยเอาหาอะไรมาปิดไว้แล้วเป็นผ้าปิดไว้ นี่ครับทุกคน สวยๆมีนิดเดียวตำหนิจุดจุดเดียวทุกคน นิดๆหน่อยๆไม่มีปัญหาครับ แผงประตู เดี๋ยวพับประตูตรงนี้ก่อนอ่ะจะได้เห็นหน้านี่นะครับ แผงประตูสวยๆอ่ะ ด้านใน แอร์แอร์นี่หนาวเลยนะทุกคน แอร์นี่หนาวเลยผมบอกได้เลยครับเอาแค่เบอร์สองพอถ้าไม่มีแดดเบอร์หนึ่งพอครับทุกคนหนาวเย็นเจี๊ยบเลย ครับภายในด้านหน้า ภาษีหกเก้านะทุกคนต่อแล้วครับอยู่ด้านในพร้อมกับเล่มนะครับอยู่ในบ้านนะครับทุกคนยังไม่ได้มาติดหน้ากระจกนะครับ เดิมๆ ไม่เคยชนไม่เคยใดๆไฟฟ้าครบ สีเงาสวยทุกคน อ่าไปเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูกันเลยนะครับ อ่า ดูยางล้อแม็กขอบสิบห้ายางบริดจสโตนนะครับของอะไรพวกอ่าอีโคเปียนะทุกคน ได้แม็กล้อแม็กขอบสิบห้ายางอีโคเปียดอกเยอะอยู่ทุกคนใช้ได้ น่าจะเป็นปีครับอ่ะมาสตาร์ทเครื่องกันทุกคน ภายในนะครับ สตาร์ทปึ๊บ อ่าสตาร์ทติดแล้วนะครับสตาร์ทติดง่ายนะทุกคน เครื่องนิ่มๆเงียบๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู เลขไมล์ เลขไมล์อยู่ที่สองแสนสองพันหกร้อยยี่สิบแปดโลทุกคน นะครับ พวงมาลัยสวยพวงมาลัยเป็นไฟฟ้าเบาๆเลยนะครับคันเร่งก็เป็นคันเร่งไฟฟ้าเร็วๆคือมันไม่หน่วงเหมือนพวกคันเร่งสายนะทุกคนคันเร่งไฟฟ้าคันเร่งจะเบาๆนิ่มๆพวงมาลัยก็เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับไอของผมอ่ะคันนั้นยังเป็นพวงมาลัยอ่า ไฮดรอลิกอยู่มีความยังรู้สึกว่ายังเบาไม่เท่าไฟฟ้าไฟฟ้านี่เบาเลยครับทุกคน ไปดูห้องเครื่องยนต์กันดูเครื่องยนต์เป็นไงบ้างทุกคน เครื่องนิ่มนะทุกคน เงียบนิ่มนะครับ ดูครับเนี่ยถ้าใช้ถ้าใช้ไม้มันจะไม่ถนัดแต่ถ้าใช้มือถนัดนะครับ อันนี้มันเกิดจากการเขย่าเครื่องยนต์นะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้ดันอะไรนะครับทุกคน ไม่ดันไม่มีดันแน่นอนนะครับทุกคนอ่ากล้องนี่ครับ น้ำไม่ดันนะครับอันนี้เกิดเกิดจากการเขย่านะครับไม่ดันไม่ฟองนะทุกคน ไอ ไม่มีไอนะครับด้านไอไม่มี ไม่ไอไม่พุ่งนะครับทุกคน อ่า เนี่ยอันนี้จะมีรอยฟันหนูครับเห็นเห็นเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ <laughs> มันจะมีหน่อยหนึ่งเพราะ โตโยต้าจะมีเป็นสี่เหลี่ยมนี้แล้วหนูมันแทะน่าจะเข้ารถลูกค้าได้ <laughs> น่าจะเข้ารถเจ้าของเดิมได้ทุกคน อ่าเสียงเครื่องเงียบๆเลยนะทุกคนนะครับอยู่ตรงนี้เงียบมากนะทุกคน เครื่องนิ่มเหยียบแรงเหยียบพุ่งนะทุกคนเกียร์ เอ็ม ที ประหยัดประหยัดด้วยแอร์เย็นหนาวทุกคน ช่วงล่างนี่ผมอ่า modify โช้คให้แล้วนะครับกับช่วงล่างเซ็ตให้หมดแล้วนะทุกคน อ่าทำให้แบบจบเลยพร้อมใช้งานเลยนะทุกคน ภาษีไม่ขาด อ่า มา ทดลองขับนะครับทุกคนผมอยู่ที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับ เบอร์โทรผมก็ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สามนะครับทุกคน มาลองพิจารณาดูครับทุกคน ว่าเป็นยังไง <laughs> สวยมาก ฟิล์มเฟิร์มครบอาจจะจะไม่เข้มเท่าไรฟิล์มแต่ผมว่ากำลังใสๆขับแบบกลางคืนอ่ะมันจะสว่างกว่าถ้าเป็นของผมเนี่ยโอ้ฟิล์มดำ อ่ามันจะขับกลางคืนจะ <laughs> มัวๆหน่อยนะครับอ่ะ มาทุกคน ผมบอกหมดแล้วครับเบอร์โทรพิกัดที่ตั้งนะครับทุกคนอ่ะราคาลืมบอกราคาทุกคนคันนี้เอาไปจบๆเลยนะครับทุกคน เก้าหมื่นสามพัน บาทพอทุกคน ได้ดูรีวิวแล้วเป็นยังไงครับ เพื่อนๆว่าคุ้มไหมครับราคานี้ มือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดตั้งแก๊สเลยนะครับทุกคนเครื่องเกียร์ดีนิ่มๆไม่แค่ สองแสน กับอีก สองพัน โลทุกคน หน้าท้ายเดิมไม่มีอุบัติเหตุให้ดูแล้วนะครับเหรียญมงเหรียญบาทอยู่ครบยางนิ่มๆเลยทุกคนไฟฟ้าครบไฟฟ้านี่ลื่นเหมือนรถใหม่เลยครับไม่มีอึกอักไม่มีสะดุดเลยมันลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะทุกคน อ่า แปดนาทีแล้วครับ อ่าผมก็ อ่า น่าจะรีวิวจนหมดครับ ถ้าถ้านะครับทุกคนถ้าถ้าคลิปนี้ลงในในในกลุ่มของ Facebook ไม่ได้อะเดี๋ยวตามไปดูผมที่ช่องอ่าโต้งรถมือสองสระแก้วได้นะครับทุกคน เพราะว่าบางที เกินห้านาทีไปเขาไม่อนุญาตให้ให้ลงนะครับ แต่ด้วยความที่ผมต้องการรีวิวแบบละเอียดละเอียดนะครับ ก็เลยอ่าอยากให้ชัดเจนดีครับ รีวิวเร็วมันก็ไม่ค่อยละเอียดนะทุกคน <laughs> อ่าอย่างนั้นเลย อ่า มาทดลองขับได้ครับทุกคนรับรองถูกใจแน่นอนครับ ในราคา เก้าหมื่นสามพัน บาทนะครับทุกคน อืมมันคุ้มมากผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากครับทุกคน ลองมาดูนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวฝากติดตามช่องผมด้วยครับโต้งรถมือสองสระแก้วนะทุกคน อ่า โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วรอดูคลิปหน้าผมจะมีรุ่นไหนมานำเสนอครับเพื่อนทุกคนนะครับ มีเพื่อนมาดู โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ